สวัสดีครับ ครับ EP นี้ก็นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของ การจัดทำระบบ ISO IEC 17025 นะครับ เรื่องของ การจัดการห้องปฏิบัติการทดสอบและสอบเทียบนะครับ นะเนื่องจากว่ามีหลาย ๆ ลูกค้านะครับนะ มีความตั้งใจที่จะทำระบบนะทำกันเองนะครับทำกันเองก็คือไม่ได้ว่าจ้างในส่วนของ consult เข้าไปช่วยนะครับ อาจจะ 1 มีผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้ว 2 ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ นะซึ่งอย่างที่เราก็ เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับว่าณตอนนี้นะเราก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดนะครับ นะหลายๆองค์กรก็ต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า ถ้าจะทำกันเองมันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับนะวันนี้ผมจะมาแชร์นะครับว่าถ้ากรณีที่คุณต้องการที่จะจัดทำระบบกันเองนะครับ มันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะมี sequence อะไรบ้างนะครับ และขั้นตอนไหนที่อาจจะต้องให้ ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยนะครับนะ มาฟังนะครับว่าขั้นตอนของการจัดทำระบบนะครับมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คุณต้องกำหนด lab scope นะขอบข่ายที่คุณจะขอการรับรองนะครับว่า เป็นขอบข่ายเป็นการทดสอบอะไรหรือสอบเทียบเครื่องมืออะไรนะครับนะ กำหนดเรื่องของ Laboratory Activity นะหรือ ที่เราคุ้นเคยกับคำว่า Lab Scope นะครับว่า เราต้องการทดสอบ Product อะไรนะทดสอบพารามิเตอร์ไหนบ้างนะช่วงของการทดสอบ range เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ รวมทั้งนะครับ method ที่เราใช้อ้างอิงในการทดสอบนะครับ ใช้ method อะไร ก็เหมือนกันนะฮะเรื่องของสอบเทียบ สอบเทียบเครื่องมืออะไร ช่วงของการสอบเทียบเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ใช้ master อะไรในการสอบเทียบนะครับนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ คุณต้องแต่งตั้ง Laboratory Management และ Laboratory Manager นะครับ และกำหนด Organize นะก็คือแต่งตั้งผู้บริหารห้องปฏิบัติการนะซึ่งมีหน้าที่อำนาจสูงสุดนะครับนะ ซึ่งเมื่อก่อนเราเรียกว่า Top นั่นเองครับ Top Management นะแต่งตั้ง นะ Lab Management นะดูแลภาพรวมของห้อง lab ทั้งหมดนะครับ และแต่งตั้ง Lab Manager ผู้จัดการห้อง lab นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็จะเป็น QM กับ TM นะครับเวอร์ชันใหม่เขายุบ 2ตำแหน่งนี้ รวมกันเป็น Lab Manager ซึ่ง Lab Manager ก็จะดูทั้งในเรื่องของกระบวนการทดสอบ กระบวนการสอบเทียบ และดูในเรื่องของ System ด้วยระบบนะครับนะรวมทั้งคุณต้องกำหนดเรื่องของ Lab Organize นะครับนะ Lab Management นะครับ Lab Manager และในส่วนของ Organize นะครับ นะฮะ นะสามส่วนนะครับ โอเค นะซึ่ง Lab Organize นะฮะก็จะมี ในส่วนของเจ้าที่ทดสอบ เจ้าที่สอบเทียบนะมี Curse มีดีซง DC ต่างๆนะก็ใส่เข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับกำหนดหน่วยงาน support นะหน่วยงาน support หน่วยงานที่คอยสนับสนุนในส่วนของห้องแลบนะฮะนะจำไว้เลยนะครับว่าในส่วนของการทำ17025 ไม่ใช่มีเฉพาะห้องแลบอย่างเดียว มันต้องมีหน่วยงาน support ด้วย หน่วยงาน support ที่หลักๆที่เห็นชัดเจนคือ 1 เรื่องของ personnel นะ support เรื่องของบุคลากร เรื่องของการอบรม 2 purchasing support ในเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะเป็นตัวกลางในการส่งเครื่องมือไปทำการสอบเทียบ ซื้อตัวเครื่องมือวัดซื้อ CRM ต่างๆนะครับ นะ มีจัดซื้อมีบุคคลนะครับหลักๆเนาะแล้วก็หน่วยงานสอบเทียบเครื่องมือวัดนะครับ อาจจะเป็น QC QA ก็ได้นะครับ นะซึ่งหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่นะฮะนำเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบของแลบไปทำการส่งสอบเทียบภายนอกนะซึ่งถ้าเป็นในองค์กรเป็นโรงงานนะก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการสอบเทียบเครื่องมือวัดนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงาน support ด้วยนะครับนะ รวมทั้งหน่วยงานที่เป็นลูกค้าของแลบนะครับหน่วยงานที่เป็นลูกค้าของแลบ หน่วยงานที่เป็นลูกค้าของแลบมีใครบ้างนะฮะหลักๆก็จะเป็น production นะครับที่ส่งงานให้ lab test เอาเป็นว่า ลูกค้าของ lab คือหน่วยงานที่ส่ง product หรือส่งเครื่องมือให้ lab ทำการทดสอบหรือทำการสอบเทียบนะครับ อาจจะเป็น production เป็น QC Final เป็น R&D นะครับนะหน่วยงานเหล่านี้เป็นลูกค้าของ lab นะซึ่งหน่วยงานเหล่านี้ต้องมีส่วนร่วมในส่วนในการจัดทำด้วยครับเนาะจัดซื้อ personnel นะสอบเทียบเครื่องมือวัดลูกค้าของ lab นะครับนะกลุ่มนี้จะต้องได้รับการฝึกอบรมด้วยนะครับนะอย่างน้อยอบรมในส่วนของ requirement นะครับข้อกำหนด หรืออาจจะต้องรวมถึงการอบรมในเรื่องของการ ตรวจติดตามภายใน เพราะกลุ่มนี้เราอาจจะให้เป็นนะฮะเป็นผู้ที่เข้ามา audit ห้องแลบนะฮะนะตามเงื่อนไขของการ audit นะครับ เราไม่สามารถที่จะ audit ตัวเองได้ ก็ต้องให้หน่วยงานอื่นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแลบภายในเนาะ แลบภายในโรงงานครับก็จะให้ทางลูกค้าครับมีส่วนร่วม หรือหน่วยงาน support ครับมีส่วนร่วมในการเป็น auditor นะครับนะโอเค นี่คือขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 ครับ ก็ต่อจากข้อเมื่อกี้อบรมให้ความรู้นะครับ ในส่วนของทั้งห้องแลบเอง และหน่วยงาน support นะหลักๆที่จะต้องเรียนนะครับก็คือ requirement อันนี้ต้องอบรมทุกหน่วยงานนะครับ ข้อกำหนดนะการตรวจติดตามภายใน audit นะครับ audit lab ต้องเรียนแน่นอน ส่วนหน่วยงาน support ถ้าคุณมองว่าหน่วยงานกลุ่มนี้นะครับ อนาคตต้องเป็นผู้ตรวจติดตามห้องแลบก็ให้มาเรียนด้วยนะครับ มีในเรื่องของ requirement มีในเรื่องของ internal audit มีในเรื่องของการจัดการความเสี่ยง risk and opportunity การจัดการความเสี่ยงและโอกาสนะครับ ก็ต้องเรียนด้วยนะครับห้องแลบเรียนด้วยเนาะ รวมทั้งmethod รวมทั้งคอร์สเฉพาะเจาะจงอื่นๆนะครับที่จะเรียนเฉพาะห้องแลบนะครับหลักๆนะก็มีเรื่องของการทำ method validate นะฮะ การตรวจสอบความใช้ได้ของกระบวนการทดสอบหรือสอบเทียบ method validate การประเมิน uncertainty นะ การประเมินค่าความไม่แน่นอนในการวัดนะครับ นี่คือสิ่งที่นะครับจะต้องมีการอบรม ซึ่งการอบรมในส่วนของ requirement ในส่วนของ internal audit ในส่วนของความเสี่ยง ในส่วนของ method validate ในส่วนของ uncertainty นะครับ ควรให้ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้ามาอบรมนะเป็น outsource จากภายนอกนะจ้างวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์เข้ามา train ดีกว่าอบรมกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราอบรมกันเอง เราต้องมั่นใจว่า บุคลากรภายในของเราที่ทำหน้าที่อบรมนะครับ มีความรู้ความสามารถจริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่ชัวร์แนะนำให้จ้างข้างนอกดีกว่าเป็น outsource นะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราต้องจ้างข้างนอกแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ ขั้นตอนที่ 5 จัดทำระบบเอกสารทั้งหมดนะให้มันครอบคลุมทุกข้อกำหนดตั้งแต่ข้อที่ 4.1 จนถึง 8.9 โดยเอกสารจะแบ่งเป็น 5 เลเวลหลักๆนะครับ 1. คู่มือคุณภาพมี 1 เล่มนะ 2. ระเบียบปฏิบัติที่เราเรียกว่า procedure นะหรือ quality procedure นะครับ แนะนำว่าให้เขียน 1 ข้อกำหนดต่อ 1 เล่ม 1 เรื่องนะครับ 1 ข้อกำหนด 1 เรื่อง 1 เล่มนะครับ 3. Work instruction นะ WI นะหรือ test method calibration method นะ วิธีการทำงาน วิธีการทดสอบ วิธีการสอบเทียบนะครับ ก็เขียนให้ครอบคลุมในส่วนของกระบวนการทดสอบ หรือกระบวนการสอบเทียบของเรา นะครับ ระดับที่ 4 เป็น format แบบฟอร์มนะแบบฟอร์มที่เราเอาไว้ในการกรอกข้อมูลนะครับผลการ test ผลการ cal ผลการตรวจสอบนั่นนู่นนี่นะครับ แบบฟอร์มต่างๆ และระดับที่ 5 ครับ เรียกว่า support document นะครับ เอกสารสนับสนุนต่างๆนะเช่นพวกนโยบายคุณภาพ นโยบายห้องแลบ KPI นโยบายความเป็นกลางแผนเผินต่างๆนะครับนะเป็นเอกสารที่ไม่สามารถที่จะจัดให้อยู่ใน 4 กลุ่มเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น SD Support Document ก็ได้นะครับนะโอเคนี่คือขั้นตอนที่ 5 ซึ่งมีความสำคัญมาก ดังนั้นถ้าคุณจะทำกันเอง คุณต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะตีความข้อกำหนดและก็เขียนออกมาเป็นเอกสารขั้นตอนการทำงานได้นะครับ ซึ่ง 17025 เวอร์ชันใหม่บังคับ procedure 10 เล่ม 10 เรื่องนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเราก็เขียนมากกว่า 10 อยู่แล้วครับนะครับ เพื่อให้มันมีความคล่องตัวในการทำงานนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับขั้นตอนที่ 6 เมื่อเอกสารเสร็จแล้วนะก่อนที่จะนำไปใช้ก็ต้องอะไรฮะ นะมีการตรวจสอบเอกสารก่อนประกาศใช้นะครับมีการตรวจสอบเอกสารก่อนประกาศใช้และขึ้นทะเบียนนะเพื่อนำไปแจกจ่ายนำไปใช้งานนะครับนะเอกสารทุกเล่มที่เสร็จคุณต้องมีการรีวิวตรวจสอบก่อนนะอันไหนไม่ถูกอันไหนไม่เคลียร์ก็แก้นะครับแล้วก็ แก้เสร็จแล้วก็เขียนใบดานะหรือเขียนเอกสารร้องขอขึ้นทะเบียน นะขึ้นทะเบียนเพื่ออะไรจัดทำสำเนาแจกจ่ายนะเหมือนกับการควบคุมเอกสารทั่วไปนะเราจะไม่ใช้เอกสารที่เป็นตัวต้นฉบับนะครับเราจะนำต้นฉบับเนี่ยมาทำการสำเนาและ stamp uncontrol โทษที stamp control นะครับเอกสารควบคุมนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับถ้าคุณทำกันเองนะครับผมแนะนำว่าให้จ้าง outsource ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้ามาตรวจ สอบระบบเอกสารของคุณนะครับว่าคุณเขียนสอดคล้องนะตามข้อกำหนดนะสอดคล้องตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับนะให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยตรวจดีกว่านะครับเพราะอะไรฮะเพราะถ้าเราเขียนแล้วปรากฏว่ามันไม่ สอดคล้องกับ requirement มันไม่สอดคล้องกับข้อกำหนดต่างๆนะครับนั่นคือฮะมันผิดแล้วผิดเลยกว่าจะเจออีกทีนู่นเลยนะถึงกระบวนการ audit ถึงกระบวนการตรวจกับทางสมอนะครับหรือหน่วยงานที่ให้การรับรองนะครับดังนั้นเพื่อความ make sure นะขั้นตอนที่7นะครับขั้นตอนที่6เนาะตรวจสอบเอกสารก่อนประกาศใช้ นะครับถ้าเราไม่ make sure เราจ้างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยตรวจดีกว่าว่าเอกสารที่เขียนขึ้นมาเนี่ยมันถูกต้องสมบูรณ์สอดคล้องตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับนะถ้าไม่ถูกต้องก็ทำการแก้ไขซะก่อนที่จะเริ่มประกาศใช้นะดีกว่าเราไปเจอตอนอะไรฮะตอน audit นะครับกับทางผู้ตรวจนะครับนะมันผิดแล้วผิดเลยมันยาวนะครับนะ โอเคหลังจากนั้นครับขั้นตอนที่7หลังจากเอกสารมีการทบทวนตรวจสอบมีการปรับแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการขึ้นทะเบียนทำสำเนาเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับ ก่อนที่จะใช้สำคัญเลยนะฮะข้อที่7เนาะ Lab Manager รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องครับต้องทำการ OJT on the job เอกสารทั้งหมดนะครับว่าเอกสารในระบบทั้งหมดนะ แต่ละเล่มแต่ละเรื่องมันมีโครงสร้างมี detail อะไรบ้างมันเกี่ยวข้องกับใครบ้างมีแบบฟอร์มตัวไหนที่ต้องใช้นั่นนู่นนี่ เป็นการซักซ้อมความเข้าใจเอกสารก่อนนะครับนะไม่ใช่ว่าเอกสารเสร็จปุ๊บขึ้นทะเบียนแล้วก็แจกจ่ายใช้เลยโดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรต้องใช้ยังไงต้องกรอกยังไงดังนั้นผมแนะนำนะครับว่าเอกสารทุกฉบับ ควรที่จะเอามา information กันก่อน on the job กันก่อนนะครับนะอาจจะขึ้นเป็น flow chart ให้ดูว่า กระบวนการจัดซื้อทำอย่างนี้เรื่องของเอกสารเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ 1 2 3 4 5 มีอะไรบ้างขั้นตอนเนาะนะโดยเฉพาะแบบฟอร์มที่ต้องใช้ร่วมนะเกี่ยวข้องคาบเกี่ยวกับหน่วยงานอื่นนะครับนะอันนี้สำคัญเลยเราต้องซักซ้อมความเข้าใจกันก่อนนะครับโอเคนี่คือขั้นตอนที่7นะครับ ขั้นตอนที่ 8 นะฮะหลังจากที่ distribution เอกสารไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คุณจะต้องตามดูในเรื่องของการลงบันทึก การนำเอกสารไปใช้นะฮะเรียกว่าการติดตามการนำเอกสารไปใช้ก็คือการตรวจดูแบบฟอร์มต่างๆ บันทึกต่างๆนะครับนะ ซึ่งeffective ของเอกสารคืออะไรฮะ การที่ได้นำไปใช้นะโดยต้องแสดงหลักฐานโชว์หลักฐานหลักฐานของการใช้เอกสารคืออะไร บันทึก record ต่างๆ แบบฟอร์มต่างๆ ที่มันมีการอ้างอิงถึงครับ ดังนั้น คุณจะต้องไปดูนะครับว่าบันทึกต่างๆ แบบฟอร์มต่างๆ ได้มีการนำไปใช้อย่างถูกต้องหรือไม่ นะทั้งแบบฟอร์มในเรื่องของทางด้านวิชาการ แบบฟอร์มในเรื่องของทางด้านบริหารนะครับ นะไปดูนะครับว่าแบบฟอร์มต่างๆ มีการนำไปใช้มีการลงบันทึก record นะครับอย่างถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่นะสมบูรณ์สัก 70 หรือ 80%ของระบบก็ได้นะครับ นะ โอเค หลังจากนั้นครับเมื่อมีการ เข้าไปทวนสอบเอกสาร อาจจะเข้าไปทวนสอบสักสองรอบนะครับ เรื่องของการนำระบบไปใช้เนาะสักสองรอบนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราประเมินแล้วว่ามีการนำระบบไปใช้นะสัก 80 หรือ 90%นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะคุณต้องมีการตรวจติดตามภายใน internal audit นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในการตรวจติดตามภายใน audit นะครับห้องแลบไม่สามารถที่จะตรวจตัวเองได้นะ ต้องให้หน่วยงานอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาตรวจนะครับ ดังนั้น ก็หน่วยงาน support นะครับ หรือเป็นแลบ อื่นนะฮะที่ไม่เกี่ยวข้องกับแลบของเรานะอยู่นอกขอบข่ายของเราเข้ามาเป็น auditor ได้นะครับ หรือลูกค้าของเราก็ได้นะซึ่งทุกคนต้องผ่านในเรื่องของการอบรมเรื่องของการตรวจติดตามภายในนะครับ ซึ่งในส่วนของการตรวจติดตามภายในของ 17025 มันจะต่างกับระบบอื่นนะครับ 17025 จะตรวจแบ่งเป็น 2 ประเภท แนวนอนและแนวตั้ง แนวนอนเรียกว่า horizontal audit ตรวจตาม requirement นะฮะตั้งแต่ 4.1 จนถึง 8.9 นะครับ และตรวจแนวตั้ง vertical audit แนวตั้งคือตรวจตาม test method calibration method ของคุณนะครับ ขั้นตอนการทดสอบขั้นตอนการสอบเทียบตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบคืออะไรฮะตั้งแต่รับใบคำร้องจนถึงออกรายงานผล คุณต้องตรวจนะครับนะซึ่ง vertical audit เน้นการตรวจแบบ witness witness คือการเฝ้ามองให้เจ้าที่ทำการทดลองทดสอบให้ดูทำการสอบเทียบให้ดูเลยนะครับ auditor ต้องนะครับตรวจนะครับว่าเขา ดำเนินการถูกต้องตาม work instruction ตาม method ที่อ้างอิงไว้หรือเปล่านะครับ นะอันนี้เป็นในเรื่องของการตรวจติดตามภายในนะซึ่งทุกระบบนะครับก็ต้องมีการ audit นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต้องมีการฮะหลังจากตรวจ audit เสร็จแล้ว แน่นอนครับว่ามันจะมีประเด็น NC ต่างๆนะครับ ก็ต้องมีการแก้ CAR แก้ NC กันเนาะดังนั้น Auditor ต้องเขียน NC เขียน CAR นะเพื่อให้ Auditee นำ NC นะครับนำ CAR ไปทำการหาสาเหตุไปทำการระบุวิธีการแก้ไขหรือและรวมทั้งระบุวิธีการป้องกันการเกิดซ้ำนะครับ ซึ่งทาง Auditor ต้องแม่นยำในเรื่องของการเขียน NC และ Auditee ต้องวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นปัญหาส่วนหนึ่งนะครับของการตรวจติดตามภายในสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยตรวจมาก่อน นั่นคือตรวจไม่ครอบคลุมนะไม่ครอบคลุมทั้งแนวนอนทั้งแนวตั้ง เขียน CAR ไม่ถูกต้องตอบ CAR ผิดนะครับ ดังนั้นนะครับ ในส่วนของกระบวนการตรวจติดตามภายในนะครับ 17025 ยินยอมให้ lab สามารถที่จะว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก เข้ามาเป็น auditor ภายในได้นะครับ ดังนั้นในส่วนของการตรวจติดตามภายใน คุณสามารถที่จะใช้ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะดำเนินการตรวจ audit ภายในแทนเจ้าที่ภายในได้ ซึ่งคุณต้องระบุในเรื่องของ competence ความสามารถนะครับว่าถ้าเป็น auditor ที่จ้างจากภายนอก จะต้องมี competence อะไรบ้าง ต้องผ่านการอบรมอะไร ผ่านในเรื่องของหลักฐานการ audit จำนวนครั้งเท่าไหร่นั่นนู่นนี่นะครับ ระบุเอาไว้ในส่วนของ purchasing ด้วยนะครับ นะนี่คือเรื่องของการตรวจติดตามภายใน ซึ่งสามารถว่าจ้างแลบภายนอกได้ว่าจ้าง outsource ภายนอกได้นะครับนะ ขั้นตอนต่อมาครับนะก็หลังจากที่มีการแก้ประเด็น NC แก้ CAR เรียบร้อยแล้วนะครับนะ กิจกรรมสุดท้ายนะสุดท้ายนะครับท้ายๆแหละนะครับ ก็คือเรื่องของการทบทวนการบริหารที่เราเรียกว่า management review นะก็เหมือนกับระบบอื่นๆนะครับ ขั้นตอนที่ 11 นะครับจัดให้มีการทบทวนการบริหาร ซึ่งในส่วนของ 17025 จะมีทั้งหมด 15 agenda 15 ประเด็นนะ ทาง Lab Manager ต้องรายงานให้ครบทั้ง 15 ประเด็นนะครับ 15 agenda นะและต้องมีหลักฐานมีผลการคอมเมนต์หรือข้อเสนอแนะต่างๆ ที่มาจากฝ่ายบริหารด้วยนะครับ ควรจะมีทุก agenda นะครับว่าเห็นด้วยเห็นชอบให้ดำเนินการแก้ไขให้ดำเนินการปรับปรุง ไม่ควรตีรวมว่าทั้งหมดนี้เห็นด้วย ทั้งหมดนี้เห็นชอบนะครับนะแต่ละประเด็นขอคอมเมนต์นิดนึงครับว่าท่านมองว่ายังไงบ้าง เห็นด้วยเห็นชอบ หรือต้องมีการปรับปรุงต้องมีการแก้ไขเพิ่มนั่นนู่นนี่นะครับนะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะฮะ เมื่อประชุม MR เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ audit โดยสมอหรือหน่วยงานให้การรับรองนะครับ โดยนะครับก่อนการตรวจนะครับจากภายนอก หลายๆองค์กรก็นะครับ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองก็คือมีการ Final Check นะ Final Check นะครับหรือ Pre Audit Pre Assessment นะเป็นการ Pre Audit นะก่อนที่จะ Audit จริง ซึ่งการ Pre Audit นี้ครับก็ จะ Pre Audit กันเองภายในก็ได้ หรือว่าจ้างข้างนอกก็ได้ครับ ว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญมาทำการ ตรวจเสมือนตรวจจริงเลย เสมือนกับสมอมาตรวจ แต่จะไม่ออกเป็น CAR ให้เป็นคอมเมนต์ให้เราแก้นะครับเรียกว่าเป็นการ pre check final check หรือ pre audit นะครับ เพื่อที่จะ เป็นการตรวจสอบรอบสุดท้ายว่าระบบของเรามีความนะครับแข็งแรงเพียงพอนะหลังจากนั้นครับคุณต้องเขียนใบคำร้องนะฮะเขียนใบคำร้องทั้งหมด10รายการ นะเขียนใบคำร้องนะครับแล้วก็เพื่อขอยื่นตรวจทั้งหมดแล้วก็แนบเอกสาร10รายการให้กับทางหน่วยงานให้ที่ให้การรับรองนะหรือสมอนะครับไปทำการตรวจสอบนะ เพื่อที่จะแจ้งวันตรวจ stage 2นะครับนะการเขียนใบคำร้องกับเอกสารแนบ10รายการเนี่ยเป็น stage 1นะหลังจากนั้นสมอก็จะทำการแจ้งมาครับว่าจะตรวจ stage 2 stage 2คือตรวจเพื่อให้การรับรอง ซึ่งจะมาตรวจที่แลบของเรานะครับนะเป็นวันที่เท่าไหร่ยังไงนะครับหลังจากนั้นนะฮะหลังจากตรวจ stage 2เสร็จแล้วแน่นอนมี NC มี CAR เกิดขึ้น ก็จะให้เวลาในการแก้ CAR ทั้งหมด3 90 วันนะครับ90 วันนะครับนับจากที่มีการตรวจ stage 2นะคุณนับไปเลย 3 เดือน 90 วันนะครับถ้า CAR ที่ออกมาคุณแก้เรียบร้อยภายใน 90 วันนะครับ คุณก็จะได้รับ accredit 17025 ทันทีนะครับ ดังนั้นคุณต้องเผื่อเวลานะครับในช่วงของการแก้ NC นะครับ นับจาก stage 2ไปอีกประมาณ 90 วัน 3 เดือนนะครับ ถึงจะรู้ผลว่าเราได้หรือไม่ได้นะครับนะนี่คือขั้นตอนหลักๆของการทำ17025 นะเดี๋ยวผมจะลงเป็น detail เอาไว้ให้ด้วยครับว่า 15 รายการ 16 รายการที่ผมกล่าวถึงมีอะไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหน่วยงานที่มีเป้าหมายที่จะทำ17025 นะครับ ขอบคุณครับ